สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวทางด้านของพยัคฆ์ขาวโลกันหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าเสือ SP นั่นเองครับโดยตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไงและเราเนี่ยจะต้องอัพค่า status อะไรต่างๆเนี่ยยังไงเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ skill ที่ผมจะอธิบายในวันนี้กันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยนะครับสามารถ search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้บอกได้เลยว่าเติมถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนครับโดยวิธีการใช้งานเนี่ยสุดแสนจะง่ายได้ครับเพียงทุกคนเนี่ยทักเข้าไปในเพจนะจากนั้นก็บอกว่าเติมเกมอะไรต่างๆเนี่ยทางเพจก็จะมีการส่งลิงก์ทุกคนก็กดเข้าไปในร้านค้าครับกดที่เกมที่ต้องการนะผมจากนั้นก็กดเลือกแพ็คครับและเราเนี่ยก็กดหน้าชำระเงินนะครับผมในหน้าชำระเงินเนี่ยก็จะมีการให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์แนะนำว่าทุกคนเนี่ยกดเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเนี่ยลอง search ชื่อช่องก็ได้ว่าเป็น BLACKLiST S1 มันก็จะขึ้นมาก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนให้ผมด้วยนะครับผมในการใช้บริการเนาะโอเคหากใครใช้บริการแล้วก็ขอบคุณมากครับเอาล่ะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาเนี่ยผมจะไปรีวิวทางด้านของ skill เสือ SP กันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่วงแหวน 1 สาย 1 กันเลยดีกว่าครับพยัคฆ์เหาะเหินนะโดย skill ตัวนี้ครับพยัคฆ์ขาวโลกันจะมีการทำ damage ใส่ศัตรู1 unit ประมาณ 1,275% ตรงนี้น่าจะมีการขึ้นตามวงแหวนเนาะของพลังโจมตีและมีการโจมตีปกติเพิ่มขึ้นอีก1ครั้ง skill เนี่ยเข้าใจไม่ยากเลยครับมันก็คือการใช้ทักษะไปครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วก็มีการโจมตีปกติไปอีก1ครั้งครับผมก็จะเป็นประมาณนี้โดย skill ตัวนี้เนี่ยเป็นทางด้านของ damage เดี่ยวเพราะฉะนั้นเราใช้ทักษะตัวนี้ไปปุ๊บมันก็จะโจมตีเพียงแค่ศัตรูตัวเดียวครับแล้วมันก็จะมีการโจมตีปกติเพิ่ม1ครั้งเนาะเอาล่ะเราไปดูกันที่ 1,000 ปีครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ skill ตัวนี้ครับการโจมตีปกติของตนเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ 50% ครับต่อเนื่อง1 turn นะไปดูกันที่ 10,000 ปีครับก็จะเพิ่ม damage เนี่ยจากการโจมตีปกติของเราให้เป็น 100% ครับต่อเนื่อง1 turn ครับตรงนี้ก็จะเป็น 150% ต่อเนื่อง1 turn ถามว่ามันดีไหมตัวละครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันไม่ดีใช่ไหมล่ะคุณลองคิดถึงปู่กระบี่ครับมันเป็นตัวละครประเภทที่ว่าเน้นการโจมตีปกติและมันก็มี damage ที่แรงกว่าการใช้ทักษะครับผมตัวละครพวกนี้เนาะดังนั้นเราได้ damage โจมตีปกติตรงนี้มาบอกได้เลยว่าดีนะครับผมเพราะว่าพยัคฆ์ขาวโลกันตัวนี้ครับมันจะเน้นทางด้านของการโจมตีปกติเป็นหลักครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วเราไปดูกันที่ 50,000 ปีครับการโจมตีปกติเนี่ยจากปกติเราจะตีได้เพียงแค่ครั้งเดียวใช่ปะหลังจากที่เราเนี่ยมีการโจมตีทักษะตัวนี้ใส่ศัตรูครับตรงนี้มันก็จะมีการโจมตีเพิ่มเป็น2ครั้งนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เอาล่ะต่อไปไปดูกันที่ 100,000 ปีครับหากค่าเป้าหมายสำเร็จใน turn ที่ใช้ skill นี้นะจะมีการโจมตีปกติใส่ศัตรูที่มี HP ต่ำที่สุดนะครับผม3ช่วงทันทีนะโอ้โหบอกได้เลยว่าตายแน่นอนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ skill ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเข้าใจยากเลยครับเข้าใจโคตรที่จะง่ายนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทางด้านของทักษะที่2สายใช่ทักษะที่2สาย1กันเลยดีกว่าครับโดยทักษะตัวนี้นะครับผมขออธิบายแบบรวบรัดไว้ก่อนนะว่า เราเนี่ยสามารถไปใช้ทางด้านของวง 1 หรือว่าวง 2 กันได้ โดยการใช้งานเนี่ยมันจะผ่านทักษะที่ 4 ครับ ไม่ว่าทักษะที่ 4 เราจะใช้เป็นสายอะไร มันก็จะมีการสลับร่างกัน ดังนั้นนะครับผมทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับผมทางด้านของเราจะใช้เป็นสาย 1 หรือว่าสาย 2 ดี ดีทั้งคู่ครับผม คุณอยากใช้ตรงไหนคุณรอไปสลับในเกมก็ได้ แต่ว่าเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของเทคนิคว่าคุณเนี่ยควรใส่ทางด้านวงแหวนไหนนะครับผมในเริ่มต้นอะไรต่างๆเนาะ อันนี้ทุกคนก็ลองไปดูทางด้านของวิธีการจัดทีมนะผมทีมตีกระดูกอะไรต่างๆเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันเลยดีกว่าครับ สภาพโลกันนะครับผม damage ท้ายสุดจากการโจมตีปกติ แล้วก็การใช้ skill วิญญาณแรกครับสภาพโลกันเนี่ยจะสูงขึ้นถึง 125% บอกได้เลยว่าโคตรดีครับผมเคยบอกไปหลายทีแล้วว่าไอตัว damage ท้ายสุดเนี่ยมันคือ damage ที่คูณเป็นตัวสุดท้ายครับบอกเลยว่ารุนแรงอย่างแน่นอนเนาะเรามาดูกันที่ 1,000 ปีครับในสภาพโลกันเนี่ยการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้นเป็น 1 ช่วงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับ 10,000 ปีในสภาพโลกันเนี่ย cri ทุก 1% จะมีการอัปเกรด cri damage ประมาณ 1% ครับผมมันก็จะมีการแปลง cri เป็น cri damage ถามว่ามันดีไหมมันก็จะเป็นการคืนทุนนะครับหากคุณเนี่ยไปอัพแต้มพรสวรรค์เป็นทางด้านของค่า cri นะครับผมก็จะได้ cri damage มาแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่วงแหวนเป็น cri นะครับผมถามว่ามันคืนทุนไหมบอกได้เลยว่าขาดทุนครับเพราะว่าอะไร cri 1% ทางด้านของวงแหวนนะครับผมเดี๋ยวอธิบายก่อนถ้าเกิดว่าเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับผมคุณจะได้ค่า cri rate ประมาณ 24% ซึ่งมันน้อยมากๆจริงๆมันควรจะได้เป็น 48% นะครับผมไม่ต้องถามนะทุกคนก็ลองไปศึกษาเอาอันนี้ผมเคยอธิบายแบบว่าไปหลายรอบมากนะครับผมเรื่องวงแหวนนะหากเราใส่เป็น cri เนี่ยเราจะได้น้อยกว่าปกติไม่ว่าจะเป็น ATK หรือว่า cri damage ได้น้อยที่สุดเลยดังนั้นนะผมการใส่วงแหวน cri ผมไม่แนะนำให้ไปอัพแต้มพรสวรรค์เป็นทางด้านของ cri damage ครับสำหรับวงแหวน 10,000 ปีเนี่ยคืนทุนครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของวงแหวน 25,000 ปีกันเลยดีกว่าครับในสภาพโลกันครับ cri ทุก 1% จะมีการอัปเกรด cri damage ถึง 2% นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ 50,000 ปีนะในสภาพพยัคฆ์ขาวโลกัน cri ทุก 1% นะครับผมก็จะมีการอัปเกรด cri damage ถึง 3% นะครับผมหากใครเนี่ยจะใช้ทางด้านของวงแหวน cri นะครับผมขอแนะนำนะให้คนเนี่ยมีวงแหวนทางด้านของ 50,000 ปีขึ้นไปนะครับผมบวกกับทางด้านของ 1 ดาวแดงนะเพื่อที่จะใช้ค่าตรงนี้ครับซึ่งคุณเนี่ยจะได้กำไรนะครับผมมาแค่ 1 แต้มเท่านั้นนะครับผมก็คือหากเราเนี่ยใส่วงแหวนเป็นทางด้านของวงแหวน cri ใช่ปะล่ะ2% เนี่ยก็คือ 25,000 ปีตรงนี้คืนทุนแล้วแล้วก็เราก็จะได้กำไรทุก 1% เนี่ยเราจะได้กำไร cri damage มาถึง 1% นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นนะก็จะสามารถใส่วงแหวนได้ผมแนะนำให้ใส่แค่ตอน 50,000 ปีแล้วก็ตัวละคร 1 แดงเท่านั้นนะครับผมเราไปดูทางด้านของ 100,000 ปีครับในสภาพโลกัน damage ท้ายสุดจากการใช้ skill 1 unit ที่จะได้รับลดลง 80% และการโจมตีปกติจะมองข้ามโล่แล้วก็ต่อต้าน damage นั่นเองครับผมก็จะไม่โดนต่อต้าน damage นะหากมอนเนี่ยมีการต่อต้าน damage ก็ตามตรงนี้เนี่ยจะไม่ต่อต้าน damage ถามว่ามันเป็นเรื่องดีอะไรซึ่งต้องไปอธิบายทางด้านของวงแหวน1สาย2นะครับผมตรงนี้มันจะใช้ combo ควบคู่กันอะไรประมาณนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของวงแหวน3นะครับผม สาย 1 กันเลยดีกว่าครับในสภาพพยัคฆ์ขาวโลกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการโจมตีปกตินะครับผมก็จะมี damage 510% นะครับผมของพลังโจมตีทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นด้วยต่อเนื่อง2 turn ครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะแล้วก็จะมีตั้งแต่ 30 นะครับผมจนถึง 90 แล้วแต่ละ อายุวงแหวนเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้เข้าใจอะไรยากเพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage สูงขึ้นนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทางด้านของทักษะที่ 4 สาย 1 กันเลยดีกว่านะพยัคฆ์ขาวโลกันนะครับผมจะมีการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด 1,530% ของพลังโจมตีและมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเองนั่นก็คือทักษะที่ 2 สาย 1 หรือว่าสาย 2 ก็ตามนะครับผมหากคุณใช้เป็นทางด้านของสาย 1 อยู่นะเราใช้ทักษะตัวนี้มันก็จะกลายเป็นสาย 2 ครับใช้อีกรอบมันก็จะเป็นกลายเป็นสาย 1 อะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นทางด้านของจูชิงมู่ไปจูชิงมู่ไปอะไรประมาณนี้ครับผมจากนั้นนะผมจะมีการอัปเกรดพลังโจมตีให้ตนเองประมาณ 61.20% ของพลังโจมตีทั้งหมดของลูกทีมสายโจมตีหนักครับต่อเนื่อง2 turn เท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆครับ skill นี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยหลังจากที่เรากดใช้ครับผมมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างนะครับผมหากคุณเนี่ยเป็นรูปร่างของมู่ไปอยู่ก็จะกลายเป็นจูชิงเป็นจูชิงอยู่ก็จะกลายเป็นมู่ไปนะครับผมสลับไปสลับมาประมาณนี้นะโดยการกด skill นี้เนี่ยไม่ได้มีแค่สลับอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีการอัปเกรดพลังโจมตีประมาณ 61.20% ด้วยนะครับผมของพลังโจมตีสายโจมตีหนักนะหากคุณเนี่ยเอาสายโจมตีหนักไปด้วยมันก็จะมีการก๊อปพลังสายโจมตีหนักแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้เอาสายโจมตีหนักไปด้วยมันก็จะไม่ได้มีการก๊อปพลังตรงนี้ครับซึ่งโดยปกติแล้วหากเราไปตีกระดูกนะครับผมไม่ได้เอาสายโจมตีหนักเข้ามาอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเราจะเอาเข้านะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเสือสาย 2 มากกว่าไม่ใช่สาย 1นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ passive วงแหวนกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีการแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่าเนาะขณะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับทุกการมีนะครับผมสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไว1คนเนี่ย skill cooldown นะครับผมจะมีการลดลง1 turn นะครับผมสายใดสาย 1 ก็ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณมีสายโจมตีหนักคุณมีสายโจมตีว่องไวแล้ว cooldown เนี่ยมันจะนับเป็น2นะครับผมไม่ใช่ครับคุณมีตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโจมตีหนักหรือว่องไวครับ cooldown เนี่ยมันจะมีการลดลง1 turn หลังจากที่เราเนี่ยใช้ทักษะนะครับผมตัวนี้โอเคเราไปดูกันที่ 10,000 ปีครับ 10,000 ปีเนี่ยก็จะมีทางด้านของสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวนะครับผมเหมือนเดิมครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นทางด้านของลดไปถึง2 turn แล้วจะเป็นประมาณนี้ครับผมสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวคืออะไรนะครับผมมีแค่ตัวเองนะครับผมก็จะสามารถลด cooldown ได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากเราไปดูกันที่ 25,000 ปีครับสามารถเพิ่มได้จากสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวได้อ่ะโอเคเกิดจากอะไรจากปกตินะครับผมมันจะมีแค่สายโจมตีหนักนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวได้แล้วนะครับผมก็คือก๊อปมาได้เพิ่มอีก1ตัวนะครับผมไม่ใช่1สายนะก็คือก๊อปสายว่องไวได้นะจากปกติเนี่ยก๊อปได้แค่สายโจมตีหนักเท่านั้นครับแล้วเราไปดูกันที่ 50,000 ปีครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีการก๊อปพลังโจมตี 61% ของสายป้องกันนะครับผมสาย support อีกนะครับผมเราไปดูกันที่ 100,000 ปีครับก็จะมีการก๊อปพลังโจมตีของสายควบคุมอีกนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เข้าใจไม่ยากเลยครับตรงนี้นะก็จะบอกได้เลยว่ามันเป็นการแก้ปัญหาของตัวละครเสือครับจากปกติเนี่ยจะมีการก๊อปพลังแค่สายโจมตีหนักมาให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี 100,000 ปีมันก็จะมีการก๊อปควบคุมก๊อปสาย support ก๊อปสายอื่นๆนะครับผมก๊อปทุกสายเลยจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับทำให้เวลาเรากดทักษะตัวนี้บอกได้เลยว่าพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มมาอย่างเยอะมากๆเลยแต่ว่ามันจะเพิ่มมาแค่2 turn เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมสลับไปสลับมาเรื่อยๆด้วยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ PVP PVE อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับคุณสะดวกใช้ตัวไหนก็ใช้ไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านของทักษะที่1สาย2กันเลยดีกว่านะรวมเหล่าวีรบุรุษครับพยัคฆ์ขาวโลกันจะมีการทำ damage ใส่ศัตรู1 unit ประมาณ 1,275% ของพลังโจมตีการปล่อย skill นี้ครั้งแรกนะครับผมจะมีการบันทึก damage ต่อเป้าหมายหลักหลังจากนั้นครับภายใน3 turn ทุกครั้งที่เพื่อนเนี่ยมีการโจมตีปกติก็จะมีการเสริม damage 35% ของค่าบันทึกตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือเพื่อนโจมตีปกติแรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็บอกเลยว่าถ้าเป็นเรื่องดีไหมก็ลองเอาไป combo นะครับผมควบคู่กันดูแล้วก็การปล่อย skill นี้อีกครั้งครับจะมีการ reset ระยะเวลานะครับผมการบันทึกแล้วก็ reset ค่าใหม่ด้วยนะครับผมโดยการบันทึกเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมก็ตอนแรกเนี่ยจะเป็น100ครับต่อไปจะเป็น200แล้วก็300นั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ passive วงแหวนกันเลยดีกว่าครับค่าสัมมาประสิทธิ์ damage skill นี้2 turn แรกสูงขึ้นนะครับผม800หากเราใช้ skill นี้ภายใน2 turn แรกครับก็จะมี damage ที่บอกได้เลยว่าแรงนะครับผมขึ้น 800% อะไรอย่างนี้เอาไว้ PVP ก็ได้นะแล้วก็เป็นทางด้านของ 1,200 จนถึงนะครับผม 2,500 นะครับผมใช้ภายใน2 turn แรกเท่านั้นหากเลย2 turn แรกนะครับผม damage ตรงนี้นะครับผมก็จะไม่มีประโยชน์เลยโอเคสำหรับ passive พวกนี้บอกได้เลยว่าก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะครับผมมาดูกันที่ 100,000 ปีครับค่าบันทึก damage ครั้งแรกเนี่ยจะมีการทวีคูณครับผมบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับมันจะมีกระดูกประจำตัวส่วนแขนนะครับผมตรงนี้เราเอาไว้บันทึก damage แล้วเราเอาไปตีบอสบอกได้เลยว่าโคตรที่จะแรงครับผมเราใช้ทักษะตัวนี้มันก็จะมีการบันทึก damage ของเราที่ทำไว้นะครับผมแล้วเราโจมตีปกติเนี่ยมันก็จะแรงนะครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามี 100,000 ปีมันก็จะทวีคูณในครั้งแรกใช่ปะหากเรามีกระดูกประจำตัวนะครับผมมันก็จะมีดีกว่านี้อีกเพราะว่ากระดูกประจำตัวเนี่ยมันเก็บ stack ให้ 300% แล้วมันก็ทวีคูณตรงนั้นอีกมันก็เลยทำให้ damage ที่มันบันทึกไว้เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรที่จะสูงครับผมดังนั้นนะครับผมเราควรมีกระดูกส่วนแขนนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมก็ไม่เป็นไรถามว่ามันมีแล้วมันดีเยอะไหมนะครับผมดีกว่าคนไม่มีโคตรเยอะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของทักษะที่2สาย2กันเลยดีกว่าครับสภาพพยัคฆ์ขาวนะขณะเข้าการต่อสู้ครับจะอยู่ในทางด้านของสภาพพยัคฆ์ขาวเนาะการโจมตีปกติและการใช้ skill วิญญาณของสภาพพยัคฆ์ขาวเนี่ยจะแปลงเป็นการโจมตีหมู่ครับผมแต่ damage เนี่ยจะแปลงเป็น 90% ของค่า damage เดิมครับผมตรงนี้นะถามว่าแรงไหมก็ ใช้ได้นะผมแล้วก็มีการตีหมู่ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีการตีกระดูกนะครับผมทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมเขาให้ใช้เป็นสาย2ทั้งที่ว่าเราใส่นะครับผมได้ทั้งคู่เลยเพราะว่ายังไงเราก็มีการสลับในเกมใช่ไหมเราจะใส่เป็นตัวนี้ครับผมเรื่อยๆนะจากนั้นเนี่ยพอเราจะมีการบันทึกค่า damage เราก็จะสลับเป็นร่างนี้แล้วเราก็บันทึกครับผมเพื่อที่จะเอา damage ค่าบันทึกเนี่ยให้มันสูงที่สุดเราจะได้ใช้แบบว่า damage ให้มันสูงตลอดอะไรประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ 1,000 ปีเลยดีกว่าครับในขณะที่เราอยู่ในสภาพยักษ์ขาวครับ skill วิญญาณแรกนะจะใช้พลังวิญญาณลดลงถึง2แต้มนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเนาะต่อไปครับผมเราไปดูกันที่ 10,000 ปีครับผมในสภาพพยัคฆ์ขาว cri ทุก 1% นะจะมีการอัปเกรดพลังโจมตี 0.5% นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถามว่าได้กำไรไหมบอกได้เลยว่าขาดทุนอยู่นะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านของ 25,000 ปีครับในสภาพพยัคฆ์ขาวนะ cri ทุก 1% ครับผมจะมีการอัปเกรดพลังโจมตีได้ 1% นั่นเองครับโดยตรงนี้เนี่ยก็จะมีการคืนทุนให้ทุกคนแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องดีครับผมถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นวงแหวนทางด้าน cri นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่คืนทุนนะครับ <laughs> ต่อไปมาดูกันที่ 50,000 ปีครับในสภาพพยัคฆ์ขาวนะ cri ทุก 1% จะมีการอัปเกรดพลังโจมตี 1.5% ครับผมเราไปดูกันที่ 100,000 ปีครับในสภาพพยัคฆ์ขาวนะครับผม damage ท้ายสุดจากการใช้ skill หมู่ที่ได้รับจะลดลงประมาณ 80% และจะได้รับดูดเลือดด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้บอกได้เลยว่า damage ที่แรงที่สุดนะครับผมสภาพโลกันเนี่ยโคตรที่จะแรงครับผมเราไปดูทางด้านของทักษะที่3สาย2กันเลยดีกว่าครับโดยทักษะที่3สาย2ครับสภาพพยัคฆ์ขาวโลกันทำ damage ใส่ศัตรู1 unit ประมาณ 510% ครับของพลังโจมตีขณะที่ลูกทีมเนี่ยมีการโจมตีปกติครับจะมีโอกาส 40% ช่วยต่อสู้บอกได้เลยว่าตรงนี้นะครับผมเป็นอะไรที่โคตรจะดีครับคุณลองนึกถึงจูชิงทักษะที่4สาย2หรือว่า4สาย1นี่แหละที่ว่าเราจะต้อง buff หน้าแมวให้กับเพื่อนก่อนใช่ป่ะแล้วเพื่อนโจมตีปกติเนี่ยมันก็จะมีการออกไปช่วยต่อสู้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยบอกเลยว่ามีเสือ SP ครับออกแบบ 100% ถ้าเกิดว่าคุณมี 50,000 ปีขึ้นไปแล้วก็มีทางด้านวิญญาจารย์ของตัวนี้2ดาวแดงขึ้นไปแล้วนะครับผมก็คือเพื่อนโจมตีปกติปุ๊บเสือ SP ออกไปช่วยต่อสู้เลยโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับไปดูกันที่ 100,000 ปีครับผมหาก skill นี้นะครับผมทำการโจมตีเป้าหมายเดียวกันถึง6ครั้งแล้วครั้งถัดไปของการใช้ skill นี้ครับหาก HP ของเป้าหมายเนี่ยต่ำกว่า 1,000% ของพลังโจมตีจะมีการฆ่าอย่างแน่นอนครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีครับผมสำหรับทักษะตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของสาย PVP นั่นเองต่อไปเราไปดูทางด้านของทักษะสุดท้ายครับผมวงแหวนแมลงชั่วนะก็จะเป็นพยัคฆ์ขาวติดปีกเหินไปหาพยัคฆ์ขาวโลกันนะผมจะมีการปล่อยเสือคำรามให้ลูกทีม1คนนะผมอยู่แบบถาวรเลยแล้วก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเองหรือว่าเปลี่ยนทักษะที่2สาย2นั่นแหละนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนไปอีกสายหนึ่งเนาะแล้วก็ตัวละครที่อยู่ในสถานะเสือคำรามลูกทีมจะได้รับ skill อีกชุดหนึ่งนะครับผมของทักษะที่4สาย สายอะไรก็ตามนะครับผมมันก็จะเป็นทางด้านของอีกสายหนึ่งเพิ่มมาอีกประมาณ4วงตามที่ทุกคนได้เห็นในคลิปเลยนะครับผมและก็อีกอย่างครับจะมีการอัปเกรดพลังโจมตีแบบถาวรจำนวนการอัปเกรดเนี่ยก็จะเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีที่พยัคฆ์ขาวมีทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังครับว่าสกิลตัวนี้มันทำงานอย่างไรอย่างแรกเลยครับหากคุณเนี่ยใช้ทักษะตัวนี้ใส่กับเพื่อนตัวใดก็ได้นะครับผมมันก็จะมีการติดเสือคำรามครับโดยเสือคำรามนี้นะครับผมมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผมมันจะมีการเพิ่มทักษะที่ 4 ถ้าเกิดว่าเราใส่ทักษะที่ 4 สาย1นะครับผมตัวละครที่เราได้ buff นะมันก็จะมีการเพิ่มวงแหวนขึ้นมาอีกนะครับผมเป็นทางด้านของทักษะที่ 4 สาย 2 อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่2ครับก็จะมีการอัปเกรดพลังโจมตี 100% ที่พลังโจมตีพยัคฆ์ขาวมีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เรามาดูกันที่ 1,000 ปีครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์จะทำให้ cooldown ของสกิลนี้เนี่ยลดลงถาวร1 turn เลยนะ
你我圣剑
ยิ่งเราเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับสกิล
至
cooldown ตัวนี้นะครับผมก็จะลดลงนะเราไปดูกันที่
终结。
10,000 ปีครับผมหากพลังโจมตีพื้นฐานของลูกทีมที่ได้รับเสือคำรามเนี่ยสูงกว่าพยัคฆ์ขาวโลกันพลังโจมตีพยัคฆ์ขาวโลกันเนี่ยจะสูงขึ้นถึง
你我圣剑终结。扭转吧，
50% ครับผมอันนี้อธิบายหน่อยนะครับผมพลังโจมตีพื้นฐานคืออะไรนะครับผมพลังโจมตีพื้นฐานนี้จะมีอยู่ในตัวถังเฉินนะครับผมแล้วก็อยู่ในตัวโพซิซีครับมันจะมีการจำกัดเนาะ
七宝风华。我已率先摘取神器的皇冠，
พลังโจมตีพื้นฐานก็คือตรงนี้อย่างเช่นผมมีอยู่ประมาณ
光明已至此，
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านผมมีอยู่ประมาณ3,900,000อะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็คือพลังโจมตีพื้นฐานโดยที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปในเกมครับและเราเอามาเทียบกับทางด้านของเสือ
不再闪光。
SP ครับเห็นไหมว่าพลังโจมตีพื้นฐานเสือ SP เนี่ยน้อยกว่าดังนั้นยังไงนะครับผมเสือ SP เนี่ยจะมีการได้อัปเกรดพลังโจมตีอย่างแน่นอนเลยครับผมก็คือประมาณ 50% นะจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นนะครับผมก่อนที่เราจะลงสนามเราควรมาปรับทางด้านของพลังโจมตีเสือ SP เนี่ยให้ต่ำกว่าเล็กน้อยก็ได้นะครับผมเนื่องจากมันเป็นพลังโจมตีพื้นฐานเราเข้าไปในเกมยังไงก็ไม่มีการแกว่งอย่างแน่นอนครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้และถามว่าประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรตัวละครเสือ SP ของคุณเนี่ยจะมี damage ที่สูงขึ้นแล้วก็ทำให้ buff เพื่อนตรงนี้นะครับผมที่มีการ buff เพื่อนเสือคำรามใช่ปะ buff เพื่อนแรงตามพลังโจมตีและมันไม่ได้เป็นพลังโจมตีพื้นฐานเพราะฉะนั้นหากเรามีการอัปเกรดพลังโจมตีในเกมนะครับผมก็จะมีการส่งต่อ ATK อย่างแน่นอนครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้เราไปดูกันที่ 25,000 ปีครับจาก 50% นะครับผมก็เป็น 75% นะแล้วก็ 50,000 ปีครับก็เป็น 100% ต่อไป 100,000 ปีครับหลังลูกทีมใช้สกิลวิญญาณอีกชุดที่เสือเนี่ยมอบให้4สำเร็จนะครับผมเสือคำรามเนี่ยจะมีการอัปเกรดพลังโจมตีให้ลูกทีมแบบทวีคูณนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้พลังโจมตีที่สูงนะหลังจากที่พยัคฆ์ขาวเนี่ยมัน buff ให้คุณอย่าลืมใช้ทางด้านของทักษะที่4นะครับผมสาย ที่มันมีการเปิดให้นะครับผมและนี่ก็คือสกิลทางด้านของเสือ SP นั่นเองนะครับผมเอาล่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการใส่วงแหวนกันเลยดีกว่าครับหากเป็นทางด้านของสาย PVP โดยปกติเนี่ยผมจะใช้เป็น1นะครับผม2 2 1 แบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเอาทางด้านของเสือ SP ไปลงเดี่ยวๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาลงกับเชลเลเซียอยากให้เสือไป buff นะครับผมแล้วก็ เปิด skill นะครับผมทักษะที่ 4 เป็นอีกสายด้วยก็ใส่เป็น1 2 2 2 ก็ได้นะครับผมโดยวงแหวนที่ผมจะไม่จำกัดเลยนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของคุณจะใช้เป็นทางด้านของทักษะที่ 4 สาย 1 หรือว่าคุณจะใช้เป็นทักษะที่ 4 สาย 2 ก็ได้นะวงแหวนที่ 1 ใส่เป็นสาย 1 ครับวงแหวนที่ 3 นะครับผมใส่เป็นสาย 2 นะจะเป็นประมาณนี้ครับวงแหวนที่ผมแนะนำทางด้านของ PVP ครับก็จะเป็นประมาณนี้สาย PVE หรือว่าสายตีกระดูกกันเลยดีกว่าครับเรามาดูกันทางด้านของสายตีกระดูกนะครับเรามาดูแต่ละอย่างครับถามว่าวงแหวนพวกนี้ผมจำกัดให้ทุกคนต้องใช้ตามไหมจำกัดครับผมจำกัดทุก skill เลยหากถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของเสือแบบเปล่าๆนะครับผมทำ damage แบบเปล่าๆคุณจะต้องใส่วงแหวนตามนี้แบบเป๊ะๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไป buff ให้เชียร์เล่นเสียคุณจะใส่เป็นสาย 2 ตรงนี้ก็ได้อันนี้เปลี่ยนได้นะครับผม เรามาอธิบายแต่ละ skill ครับวงแหวนตัวนี้ทำไมถึงจำกัดเพราะว่ามันจะมีการบันทึก damage ซึ่ง damage คุณเยอะขนาดไหนในการโจมตีครั้งแรกมันก็จะแรงประมาณนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆผมแนะนำนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยมีการเก็บ stack buff damage อะไรของตัวละครไม่ว่าจะเป็นถังเย่หัว 30 stack โพเอซีนะครับผม พรเทพสมุทร6 stack อะไรต่างๆ buff มาน้ำครบทุกสิ่งทุกอย่างเราค่อยใช้ทักษะตัวนี้ครับเพื่อจะเป็นการบันทึก damage เนาะซึ่งเราบันทึกไว้เท่าไหร่นะครับผมต่อให้ buff มันหายเนี่ย damage มันก็จะมีการอยู่เท่าเดิมนะมันก็จะมีการล็อก damage นั่นเองครับก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นยังไงยังไงคุณจะต้องใช้เป็นทางด้านของทักษะที่ 1 สาย 2 ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของทักษะที่2นะครับผมสาย 2 กันเลยดีกว่าทำไมเราต้องใส่เป็นวงแหวนนี้ครับทั้งๆที่ว่ามันมีการสลับร่างกันได้ทำไมผมต้องจำกัดครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่าครับอย่างที่ผมบอกไปครับทักษะ damage นะครับผมท้ายสุดตรงนี้มันจะแรงขึ้นและการบันทึก damage ครั้งแรกของเราเนี่ยจำเป็นให้บันทึกมันดีๆไม่มีกระดูกประจำตัวส่วนแขนคุณไม่ต้องซีเรียสครับผมนะคุณอยากจะใส่เป็นสาย 1 สาย 2 อันนี้ก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีทางด้านของกระดูกประจำตัวยังไงยังไงคุณจะต้องล็อกนะครับผมใส่ตรงนี้เป็นทางด้านของสาย 2 เท่านั้นเพราะอะไรครับผมเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในทางด้านของกระดูกวิญญาณครับซึ่งมันจะอธิบายได้ดีมากที่สุดครับพูดง่ายๆก็คือมันจะทำให้การโจมตีครั้งแรกของเราเนี่ย damage สูงมากครับผมการใช้ skill อะไรต่างๆเนาะ damage ท้ายสุดตรงนี้มันก็จะทำให้บันทึกค้างไว้ได้ดีที่สุดครับผมเราไปดูด้านของทักษะตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้นตรงนี้เหมาะสำหรับการตีบอสอยู่แล้วต่อไปตัวนี้ครับผมก็จะมีการก๊อปพลังโจมตีนะหากเราเนี่ยเป็นทางด้านของเอาเสือไปทำ damage คนเดียวนะแนะนำเลยทักษะที่ 4 สาย 1 ตรงนี้นะครับผมยังไงคุณก็จะต้องใส่ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นกับเชียร์เสียคุณจะสามารถใส่เป็นทางด้านของทักษะที่ 4 สาย 2 อันนี้ก็ได้ครับผมวงแหวนก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมที่ผมจำกัดก็คือจำกัดทั้งหมดเลยนะครับผมควรจะใส่เป็นประมาณนี้ตรงนี้นะผมสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกระดูกประจำตัวแต่ถ้าเกิดว่ามีกระดูกประจำตัวยังไงยังไงคุณก็ต้องใส่เป็นวงแหวนตัวนี้ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของกระดูกวิญญาณกันเลยดีกว่าครับกระดูกวิญญาณนะครับผมทางด้านของส่วนแขนเรามาดูกันเลยดีกว่านะหลังจากรวมเหล่าวีรบุรุษบันทึก damage ครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์การโจมตีปกติของฝ่ายเราเนี่ยจะมีการเสริม damage ให้สูงขึ้น 10% เพิ่มได้สูงสุดถึง 80% นะครับผมก็จะมีการเป็นฝ่ายการ buff เพื่อนอะไรประมาณนี้แหละยังไม่พอแค่นั้นครับตัวละครเราเนี่ยก็จะมีการโจมตีปกติแรงขึ้นอีกดังนั้นก็แค่ใส่นะผมก็ดีแล้วต่อไปเราไปดูทางด้านของสีดาวครับโดยทุกครั้งที่เราเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับจะมีการขยายระยะเวลาของการบันทึก damage ของเหล่าวีรบุรุษประมาณ3 turn ครับ หลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ทักษะที่4แล้วมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับโดยคุณเนี่ยไม่ต้องใช้ทักษะที่1มันก็จะมีการเพิ่มระยะเวลาให้นะครับผมการต่อสู้1สนามของรวมเหล่าวีรบุรุษนะครับผมก็คือทักษะที่1สาย2นั่นเองครับจะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแต่ค่าบันทึกเนี่ยจะสูงขึ้นถึง 300% ทันทีเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าผมจะมาอธิบายเนาะ ตรงนี้ครับผมการบันทึก damage ยิ่งเราตีเนี่ยมันก็จะมีการเก็บ stack ใช่ไหมสูงสุดเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น3 stack ครับผมมันก็จะเป็น 300% อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกระดูกประจำตัวครับมันก็จะเพิ่มเป็นทางด้านของ 300% ทันทีเลยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมถามว่ามันดียังไงครับผมเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้อีกเลยนะมันก็จะเป็นการล็อกครับผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจยังไงดีอะเรามาดูกันที่ 100,000 ปีครับค่าบันทึกครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นการทวีคูณใช่ปะนั่นก็คือการบันทึก damage ครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็น100% ใช่ไหมและทีนี้มันทวีคูณก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็น 200% ครับทีนี้เราบันทึกใหม่อีกครั้งนะครับผมถามว่ามันเป็นเท่าไหร่มันบอกว่าบันทึกแค่ครั้งแรกเท่านั้นแล้วมันก็ reset ครับมันก็จะเป็น 200% ซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็เป็น 300% ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีกระดูกประจำตัวใช่ไหมมันก็จะมีการบันทึกครั้งแรกเป็น 300% เลยดังนั้นมันก็จะทวีคูณเข้าไปครับมันก็จะมีการบันทึกเป็น 600% ในครั้งแรกและเราเนี่ยใช้ทักษะที่1ไม่ได้ดียังไงนะครับผมมันก็ดีในเรื่องที่ว่าเห็นไหมมันมีบอกตรงนี้ครับหากเราเนี่ยมีการใช้ทักษะตัวนี้อีกครั้งมันจะมีการ reset นะครับผมการบันทึกนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมเราจะใช้ทักษะที่1ไม่ได้แล้วก็อย่างที่2และทีนี้หลายๆคนจะสงสัยว่าเอ้าแล้วจะทำยังไงให้มันอยู่ได้ตลอดล่ะเดี๋ยวมันก็หมด cooldown เราใช้ทักษะที่1ไม่ได้ตรงนี้มีบอกอยู่ครับผมถ้าเกิดว่าเรามี4ดาวอย่างที่บอกไปนะหากเรามีการใช้ทักษะที่4เปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยทางด้านของ cooldown ตัวนี้ครับผมมันก็จะมีการเพิ่มขึ้นเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมทางด้านของปกติมันจะอยู่ได้3 turn ใช่ไหมมันก็จะทบไปอีก3 turn ยิ่งเราสลับร่างจูชิงมู่ไปมากเท่าไหร่ stack นะครับผมที่มันจะทบมันก็จะมีการทบขึ้นทบขึ้นมากขึ้นเท่านั้นครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาด้วยตัวเองครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะต่อไปก็ไปดูกระดูกประจำตัวส่วนหน้าอกครับใน2 turn แรกเนี่ยการใช้ skill วิญญาณ damage แรกจะสูงขึ้น 100% เราไปดูกันที่4ดาวเหลืองครับขณะเปลี่ยนรูปลักษณ์หากใช้ skill วิญญาณแรกได้นะครับผมจะโจมตีด้วย skill วิญญาณแรกนะครับผมและสุ่มการโจมตีศัตรู1คนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตรงนี้นะก็อารมณ์แบบถังเฉินเลยถ้าเกิดว่ามันสุ่มมั่วทุกคนก็ถอดออกแต่ถ้าเกิดว่าไม่สุ่มมั่วอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะอันนี้ก็แนะนำครับผมและเราไปดูกันที่6ดาวเหลืองครับผมในสภาพโลกันเราสามารถต่อต้านสถานะที่เกี่ยวกับ skill 1 unit ของศัตรูที่ปล่อยได้ในสภาพพยัคฆ์ขาวสามารถต่อต้านสถานะที่ skill หมู่นะครับผมของศัตรูปล่อยได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเอาล่ะหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนทุกคนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึง